ฮัลโหล ค่ะ ลักกี้ค่ะ ลักกี้ ลูกสาวแม่น้อย ไหนทางไหนยังไงดีนะ จุ๊บจุ๊บ เอ้ย ค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหม ค่ะ Good girl นะ ได้ไหม Good girl นะ ค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ Good girl จุ๊บจุ๊บ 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 พี่โคโค่ไม่อยู่อ่ะ ใช่ไหม พี่โคโค่อยู่ในบ้าน พี่โค ค่ะ พี่โคโค่อยู่ในบ้าน Good girl ใช่ไหม ใช่ไหมคะ หนู Good girl จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บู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  น่ารักอ่ะ ค่ะ อาบน้ำในลูก เพราะหนูอยู่ในบ้านนะ นะคะ หอมตะไคร้มาก ค่ะ หนู Good girl ด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก หนู Good girl ค่ะ จุ๊บจุ๊บ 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 ไม่มีคนถ่ายให้มามีอ่ะ